อ่ะทุกคนสุดท้ายทุกคนก่อนที่จะไปถึงเรื่องอื่นนะคะประกาศไปสู่มวลชนชาวเขมรนิดนึงนะคะล่าสุดดิฉันเห็นความเอาจริงเอาจังของกองทัพ คือตรงนี้เขาประสานกันทั้ง4เหล่าทัพ ถูกไหมคะล่าสุดเนี่ย รู้ไว้ใช่ว่าใส่ว่าแบกหามเขมรนะคะคือ เขาจะมีการเตรียมในการที่ถ้าเกิดมีมวลชนเขมรเนี่ยปลุกระดมกันมาซึ่งตอนนี้แน่ใจแล้วนะคะว่าเขาปลุกระดมกันมาถ้าเกิดมีเข้ามาอีกนะคะมาตรการของทางชายแดนเขาจะทำอย่างนี้นะคะอันที่หนึ่งจะต้องจับกุม มีจับกุมไม่ว่าจะเป็นข้อหาอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดเหยียบเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยไม่ว่าตรงเป็นจุด บ้านหนองยาแก้วหรือว่าตรงจุดบ้าน ตรงไหนก็ตามแต่ตอนนี้มาตรการเข้มข้นขึ้นนะคะคือเขาบอกว่าอันที่หนึ่งคือมาตรการเข้าเมืองผิดกฎหมาย จับกุมเข้ามาแล้วก็จำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกินประมาณนะคะ20,000 บาท 20,000 บาทก็คือประมาณ 2,520,000 เรียว ส่วนอันที่2ก็คือถ้าเกิดมีโดนข้อหาทำลายทรัพย์สินราชการไทยเช่นรื้อลวดหนามก็จะต้องจับไปจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน100,000 บาท ข้อที่3ลักทรัพย์ของทางราชการคือเอาลวดหนามไปพวกนี้ถ้าเกิดจับเข้ามาปุ๊บจำคุกที่ประเทศไทย 1-7 ปีปรับตั้งแต่ประมาณ 200,000 บาท ข้อที่4ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่อย่างเช่นปาหินเข้ามาโดนหัวจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทส่วนข้อที่5คือการกระทำใดๆกระทบนะคะกับเอกราชของประเทศไทยจะต้องโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตรวมแล้วโทษจำคุกประมาณ16ปีถึงตลอดชีวิตถ้าเกิดใครทำทั้ง5ข้อหรือว่าประหารชีวิตหรือว่ารวมค่าปรับก็ประมาณ 300,000 บาทสรุปเลยก็คือว่า 300,000 บาทเนี่ยขแมที่มีการ กระทำการอยู่ตรงนั้นด้วยความใครปลุกระดมมาก็ตามแต่ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยอันนี้ประกาศไปสู่มวลชนชาวขแมที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยใช่หลายคนก็บอกว่าไอ้ที่มึงประกาศไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจไทยทหารไทยแม่ทัพภาคที่1ของประเทศไทยคำถามก็คือรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของประเทศไทยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและตราดของประเทศไทยคำถามก็คือทั้งหมดเป็นประมวลกฎหมายของไทยก็จริงแต่มึงจับมันเมื่อไหร่ คำถามก็คือเราจะจับมันเมื่อไหร่ แต่มันเนี่ยจับจริงทำจริงมันจับวีระสมความคิดของเราไปจำคุกที่เขมรจนกระทั่งเนี่ยไอ้แมลงสาบแทะหัวไปประมาณ3 ปีครึ่งอะ ลาตรงลาตีไปติดคุกอยู่ที่ประเทศเขมรเนี่ยกว่าจะออกมาและคุณพี่คุณพนิษฐ์ อดีตสสของประเทศไทยไปติดคุกอยู่แป๊บนึงกว่าจะออกมาได้ โดยสรุปแล้วเนี่ยประเทศเขมรเนี่ยเวลามันทำจริงจับจริงอะไรจริงแม่งจับคนไทยไปติดคุก เรายังช่วยอะไรกว่าจะช่วยได้ตั้ง3 ปีผ่านไปอะ ส่วนสำหรับ มันลุกล้ำประเทศไทยทั้งที่บ้านหนองจานหนองจีทั้งที่บ้านหนองยาแก้วยาป้องทั้งที่ด่านคาสิโนอะไรต่างๆเรายังจับมันมาติดคุกไม่ได้สักคนเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่1หรือกองทัพภาคที่ไหนรวมทั้งตำรวจประเทศไทยหรือตำรวจประเทศไหนก็ตามแต่รวมทั้งนายกรัฐมนตรีคนนี้หรือคนใดคำถามก็คือมึงจะจับเมื่อไหร่ กฎบัตรสหประชาชาติเนี่ยเราก็ทำตามส่วนมันไม่ทำตามขณะเดียวกันเนี่ยการประชุม JBC RBC หรือว่า JBC อะไรก็ตามแต่เราทำตามหมดแต่มันก็ไม่ทำตามขณะเดียวกันเนี่ย นะ เรื่องเกี่ยวกับการละเมิด อธิปไตยไทยเนี่ยมันทำมาตลอดแต่เราเนี่ยไม่เคยละเมิดอะไรมันเลย ขนาดจะก้าวขาข้ามไปบ้านมันเรายังไม่ก้าวเลย ทหารเราไม่เคยก้าวไปตรงไหนปัจจุบันนี้เราย่ำเท้าอยู่ในผืนแผ่นดินเราในเขตอธิปไตย1 ต่อ 50,000 ตารางกิโลเมตรของเรา แต่มันสิลุกเรามาลุกเรามาล้ำเรามาล้อมเรามาแต่เราเนี่ยบอกว่าตรงนี้เป็นของเราตรงนี้เป็นของเราแต่เราเคยจับมันไหม เราไม่เคยจับมันเลย แต่มันสิจับวีระสมความคิดประชาชนไทยของเราราตรีประชาชนไทยของเราพนิษประชาชนไทยของเราไปจำคุกมาแล้วประมาณปี54อ่ะ เราเนี่ยยื้อแก๊สน้ำตาไปเต็มที่มันก็ปิดจมูก ส่วนตามันก็คือ อีกแป๊บหนึ่งมันล้างน้ำมันก็ลืมตาขึ้นเหมือนเดิมมันไม่เป็นอะไรเลยแล้วมันก็เลยรู้ว่าอ๋อแก๊สน้ำตานี่หว่าไม่ใช่แก๊สพิษ มันก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์อีกหลังจากนั้นมันก็ไม่เคยกลัวแก๊สน้ำตาอีกเลย แต่ขณะเดียวกัน ตำรวจเราสิโดนก้อนหินจากมันเนี่ยขว้างมาโดนโป๊กขว้างมาโดนโป๊กโดนขว้างมาโดนโป๊ก โดยสรุปเลยก็คือว่าเราเนี่ยใช้มาตรการทุกอย่างกับแต่เราพูดแต่เราไม่ได้ปฏิบัติ ให้เวลามัน30วันในการลื้อออกไป แล้วถ้าเกิดหลังจาก30วันแล้วมึงจะทำยังไงต่อ ภายใน30วันนี้ให้เวลามันลื้อบ้านหนองจันออกไปแต่มันไม่ลื้อแล้วคุณจะทำยังไงต่อ แล้วทำยังไงต่อ แล้วเราก็ไม่มีมาตรการต่อไปไม่มีมาตรการอะไรที่รุนแรงกว่านี้ ปวดหัว ใช่ไหม วันนี้เราประกาศว่าเราปิดด่าน ทีนี้เธอมาดูมาตรการปิดด่าน ฉันประกาศไว้แล้วที่ช่อง7นะบอกว่า แม่ทัพทั้ง4เหล่าทัพเนี่ยได้ประกาศไปว่าเราจะปิดด่านจนกว่าภัยคุกคามจากประเทศเขมรหรือภัยคุกคามอะไรก็ตามแต่จะหายไป ก็เลยต้องประกาศปิดด่านก่อน แล้วถ้าเกิดใครแอบเปิดหรือว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันนี้หลังจากการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วไปสั่งการให้ใครก็ตามเปิดหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพนิช ไปให้นโยบาย เปิดด่านทั้งที่แม่ทัพทั้ง4เหล่าทัพเขาประกาศปิด ถ้าเกิดหลังจากนี้ ณัฐพลนาคพนิชไปเปิดตรงจุดไหนก็ตามแต่ ทัวร์ไทยเตรียมถล่มณัฐพลนาคพนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เลย เพราะหลังจากนี้จะไม่เกี่ยวกับภูมิธรรมเพราะหลังจากนี้ หลังจากที่มีการประกาศนโยบายต่อรัฐสภาของนายกอนุทินชาญวี หลังจากนี้จะไม่เกี่ยวกับอนุทินหลังจากนี้จะไม่เกี่ยวกับภูมิต่ำแล้วหลังจากนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับแพทองทุยแล้วแต่จะเกี่ยวกับอนุทินล้วนๆแล้วมันจะเกี่ยวกับณัฐพลนาคพนิชซึ่งเป็นว่าการกระทรวงกลาโหมล้วนๆเลยและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากหน้าห้องผู้ใหญ่ เป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่มาจากหน้าห้องผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คนไหนก็ตามแต่อ้างชื่อผู้ใหญ่ตลอด แต่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมที่ประชาชนก็ไม่ได้ภาคภูมิใจแล้วเป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่ท่านพูดจริงๆพวกทหารด้วยกันเขาไม่ภาคภูมิใจเลยโดยเฉพาะทหารภาคปฏิบัติ เขาบ่นตลอดฉันได้ข่าวมาว่าเขาบ่นกันตลอดเลย เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยต้องทำตัวให้ตรงนะท่านบิ๊กเล็กฉันจะบอกก่อน บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพนิช เมื่อเป็นว่าการกระทรวงกลาโหมสุดยอดในชีวิตของคุณแล้ว ทำตัวให้ตรงนะไอ้พวกรอบข้างบิ๊กเล็กก็เหมือนกันทำตัวให้ตรง ทำตัวให้ตรงนะนี่ฉันบอกก่อน ถ้าทำตัวไม่ตรงนาทีนี้ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเพราะว่าหูไม่รู้ว่าบุญนาวาสนาส่งอะไรไม่รู้ว่าโชคช่วยขนาดไหน ขนาดสะดุด ก้อนหินล้มอยู่ที่ศาลหลักเมืองแล้วก็ยังได้เป็นอีกคำถามก็คือบิ๊กเล็กต้องทำตัวให้ตรงนะฉันบอกก่อนเพราะถ้าเกิดบิ๊กเล็กกับคณะทำตัวไม่ตรง ฉันบอกเลยว่าทัวร์ลงที่บิ๊กเล็กและจะไม่ลงแค่บิ๊กเล็กด้วยจะลงไปถึงผู้ใหญ่ของบิ๊กเล็ก นะทุกคน มีคนบอกว่าน้องเขยก็แล้วน้องสาวก็แล้วลูกสาวก็แล้ว เดี๋ยวจะมีลูกเขยมาอีก ตอนนี้ มีคนขอสมัคร ไปเป็นคนสวน บ้านจันทร์ส่องผีทำไมล่ะเผื่อมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรี กูว่าเขาคงใช้หมดบ้านน่ะล่ะ ตอนนี้บ้านจันทร์ส่องผีขาดคนขับรถแล้วก็ขาดคนทำสวนนะทำไมล่ะคนขับรถตุยไปแล้ว แม่บ้านก็ออกไปที่อื่นคนทำสวนขาดอยู่มีคนจะสมัครไปเป็นคนทำสวนบ้านจันทร์ส่องผีทำไมล่ะเพื่อมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีเว้ย เพื่อมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีพวกมึง มีคนบอกว่าก่อนจะถึงลูกเขยอ่ะทำไมผ่านลูกชายไปได้ยังไงวะ ก่อนจะไปถึงลูกเขยใหญ่อ่ะพี่เขยใหญ่ก่อนจะไปถึงเขยใหญ่ ผ่านลูกชายหัวโปดไปได้ยังไงวะ แต่อีเขยใหญ่เนี่ยพ่อแม่เขาทำการเมนนะแม้เขียนซะสวยหรูเลยว่าพ่อแม่ทำธุรกิจส่งออกเสื้อผ้า จริงๆคือ ทำการเมนขายเสื้อเหลืองจนรวย ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยมาจากไหนหรอกทำการเมนทำการเมนก็คือทำเสื้อผ้าขายที่โบเบ ขายเสื้อเหลืองที่โบเบ ไม่ได้ไปการเมนอะไรใหญ่โตหรอก ทำไมดร.มัลลิกา กูรู้มาตั้งแต่สมัยปี50แล้ว เขยใหญ่อ่ะ เขยใหญ่ บ้านเขาทำการเมนต์ทำเสื้อเหลืองขาย ทีนี้ก็พอเขามาเป็นเขย บ้านเขาซึ่งเป็นสลิ่มอยู่ดีๆอ่ะเขาก็เลย นิ่งๆส่วนจริงๆเขยใหญ่เนี่ยพ่อแม่เป็นสลิ่มตั้งแต่ต้นเลย ลูกชายยังไม่ถอด ทำไมมาแต่งกับเสื้อแดงเอาอีนี่ คนจะฝนจะตกฟ้าจะร้องแมวจะคลอดลูก แล้วเขาจะเอากันเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะไปเอาอะไรทานได้ล่ะก็คนเขาจะ featuring กันเนาะ คนเขาถูกใจกันถูกจริตกัน คนเขาจะได้เป็นคู่ผัวตัวเมียกันคนเขาจะ featuring กันมึงจะเอาอะไรไปห้ามอีนี่เอาไม้บรรทัดไปแยกเขาเหรอ เอาไม้บรรทัดไป มึงจะเอาทำยังไงมึงเอาไม้บรรทัดไปเขี่ยแยกเขาเหรอ เอาไม้บรรทัดไปกั้นอย่างนี้เหรอมันได้เหรอเจ๊ โอ้ คนเขาจะได้กันเนาะแหม ตีหนึ่งแล้ว โอเคทุกคน ขายไปพูดไปขายไปพูดไปนี่มันก็ดีนะ เธออย่าลืมกันแดดดร.มัลลิกานะ ใครก็ตามแต่นะอุ้ยเซรั่มอย่าลืมนะ เธออ๋อไอตัวนี้ Remover Gel Remover Gel มีโปรโมชั่นนะซื้อ2กล่องแถม1กล่องมันมีตะกร้าอยู่ใกล้กันRemover Gel ก็คือ359 บาทมันเป็นตัว Remover เช็ดเครื่องสำอางออกเช็ดเครื่องสำอางเช็ดใดๆออกจากหน้า เช็ดออกอย่างไรเช็ดออกอย่างไรเธอดูนะสมมติว่าหน้าเธอเนี่ย นะเป็นประมาณนี้หน้าเธอเป็นประมาณนี้อ่ะหน้าเธอเป็นประมาณนี้ อ่ะ ลิปสติกด้วย สมมติว่าหน้าเธอเป็นประมาณนี้โอ้ยหน้าเธอเป็นประมาณนี้สมมติ Remover Gel นะคะ359 บาทซื้อ1กล่องนะคะก็ได้1กล่องแต่ถ้าเกิดคุณซื้อมา2กล่องแถมให้อีก1กล่องและ Remover Gel นะคะดิฉันเนี่ยจะสาธิตให้คุณดูเพราะตัวนี้มี micellar ไฮยานะคะที่สามารถที่จะดูดสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าของคุณเป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่นที่ดูดสิ่งสกปรกออกจากพรมของคุณและมีไฮยาลูรอนอีก16ชนิดเพื่อบำรุงผิวต่อมีแตงกวามีใบบัวบกแล้วก็มีน้ำมันสารสกัดจากเมล็ดข้าวโพดเพราะฉะนั้นสารสกัดเป็นธรรมชาติแต่ขณะเดียวกันล้างเครื่องสำอางล้างลิปสติกล้างอะไรต่างๆออกเช็ดเลยดีมากคอยดูนะคะ คุณปั๊มไปประมาณสัก 3-4 หยดนะคะบนใบหน้าแล้วคุณก็ถูไป คุณถูไปนะคะถูไปนะคะถูไปเลย นะคะถูไปเลย จากนั้นปุ๊บนะคะคุณเอากระดาษทิชชู่หรือกระดาษเปียกก็ได้นะคะเช็ดนะคะ เกลี้ยงค่ะ ออกมาหมดแล้วค่ะ คุณเช็ดนะคะ เกลี้ยงค่ะออกมาหมดแล้วค่ะแล้วคุณก็เช็ดด้านนี้นะคะ เกลี้ยงค่ะ ออกมาหมดแล้วค่ะและขณะเดียวกันตรงปากของคุณถ้าเกิดลิปสติกนะคะมันติดทนนานแล้วมันไม่ค่อยออกนะคะคุณก็ใช้ตัวนี้นะคะ remover ถูที่ปากค่ะ จากนั้นปุ๊บคุณก็เอาทิชชู่ นะคะเช็ดออกค่ะ สีลิปสติกติดทนนานมากค่ะทุกคน ออกไปหมดแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณก็จะได้หน้าสด แบบนี้นะคะ หน้าสดแบบนี้นะคะเกลี้ยงสะอาดหมดแล้วค่ะหลังจากนั้นคุณจะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก็ได้ล้างหน้าด้วยสบู่ดำสบู่แดงก็ได้คุณจะอาบน้ำหรือไม่อาบน้ำก็ได้เช็ดแค่นี้ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ได้ล้างหน้าแล้วเช็ดแค่นี้ก็สะอาดแล้วค่ะตัวนี้นะคะจะมีสารสกัดจากไฮยาลูรอนดุยบำรุงผิวต่อนะคะแต่ตัวที่มันเป็นสิ่งสกปรกมันเช็ดออกไปหมดแล้วค่ะเพราะว่ามันมีนะคะตัว micellar ตัวนี้เรียกว่า Micellar Hya Remover Gel ค่ะ มันเป็น 3 in 1 สามารถที่จะนะคะ cleanser คือล้างหน้าให้คุณได้ เป็น cleanser ได้ สามารถที่จะเป็น remover คือ remove เครื่องสำอาง และสิ่งสกปรกและฝุ่นออกจากหน้าคุณได้ และสามารถที่จะเป็น nourish คือนวดแล้วก็บำรุงผิวให้คุณได้ด้วย ตัวนี้บำรุงผิวได้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ one stop service 3 in 1 ค่ะ เป็น 3 in 1 ในขวดเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มี ดิฉันแนะนำว่าทุกโต๊ะเครื่องแป้งทุกห้องน้ำของคุณควรจะต้องมี เพราะยังไงก็ตามคุณจะต้องใช้ บางคนก็ต้องใช้แป้งพับ บางคนใช้ลิปสติก บางคนใช้ cushion บางคนใช้ครีมรองพื้น บางคนใช้กันแดด บางคนใช้กันแดดผสมรองพื้น คุณจะต้องเช็ดออกด้วยสิ่งนี้ค่ะ และรวมทั้งปากของคุณที่ทาลิปสติก คุณต้องเช็ดออกด้วยสิ่งที่มันทำให้ปากของคุณสะอาดอย่างแท้จริง มันจะไม่เกิดสิวอุดตัน ไม่เกิดสิ่งสกปรก ไม่เกิดการเป็นสิวเป็นหนองเป็นอะไรต่างๆ คุณพี่คะ ตัวนี้คือเป็นตัว remove เครื่องสำอางออกจากผิวหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพี่จะ skin ผิวจะผิวดี คุณพี่ต้องเช็ดหน้าให้สะอาดก่อน ตัวนี้เป็นตัว remove เครื่องสำอางและสิ่งสกปรกออกจากใบหน้า ก่อนที่คุณจะ cleanser ด้วยน้ำด้วยสบู่ด้วยอะไรก็ตามแต่ จัดไปค่ะคุณพี่เลิศสแมนแตน จัดไปเลยค่ะคุณพี่เลิศสแมนแตนแอนแอนเลย รีมูเวอร์อยู่ที่ตะกร้าที่ 21 นะคะ รีมูเวอร์เจลนะคะ อยู่ตะกร้าที่ 21 และถ้าเกิดใครอยากจะได้นะคะ ซื้อ 2 กล่องแถม 1 กล่องอยู่ตะกร้า 22 ตะกร้า 22 ซื้อ 2 แถม 1 ตะกร้า 21 ซื้อ 1 ได้ 1 จะซื้อกี่อันก็ได้กี่อัน แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณกดมา 2 กล่องได้อีก 1 กล่องแถมทันทีค่ะ เป็นโปรโมชั่นตะกร้าที่ 21 กับตะกร้า 22 21 22 21 22 สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะต่อไป มีใครอยากจะได้อะไรอีกไหม พอเราสมมุติว่าเราเช็ดหน้าด้วย remover เสร็จนะคะ ทุกคนให้โอกาสทุกคนได้ปักตะกร้าได้ซื้อ remover ก่อน remover ดีมากทุกคน แล้ว remover ดร.มัลลิกาเนี่ย บางคนเนี่ย ไม่ได้ใช้สารสกัด ไม่ได้ใช้ item อื่นของดร.มัลลิกาใช้ remover ก็ยังดี แต่อะไรก็ตามแต่นะคะ ที่มันเป็นสกินแคร์หรือเป็น cosmetic ของดร.มัลลิกาสกินแคร์เนี่ย อะไรก็ตามแต่ที่คุณไม่ได้ใช้ อย่างน้อยที่สุดคุณใช้กันแดดก็ยังดี เพราะว่ากันแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณขาดไม่ได้ ถ้าคุณไม่มีกันแดดจากดร.มัลลิกาคุณต้องมีกันแดดจากยี่ห้ออะไรก็ตามแต่คุณต้องใช้ เพราะกันแดดคือสิ่งที่จะปกป้องผิวหน้าของคุณโดยที่ไม่ต้องเสียเวลามานั่งแก้ปัญหาปลายทาง บางคนบอกว่าอุ๊ยหน้าฉันเจ๋งหน้าฉันอู้ฉันเห็นหน้าคล้ำหน้าดำหน้าคล้ำหน้าเครียดไม่เกี่ยวกับผีเข้ารดน้ำมนต์7วัดจากสมเด็จอะไรก็ไม่หายค่ะ หายได้ด้วยการใช้สกินแคร์เท่านั้นเอง ฉันจะบอกพวกเธอให้ โอเคนะคะ จัดไป ใน TikTok อ่ะมันจะมีทั้งส่งฟรีแล้วก็มีทั้งเสียค่าส่ง20 บาทคุณสามารถเก็บคูปองและจะได้คูปองส่งฟรีค่ะสามารถที่จะเก็บคูปองได้ค่ะแล้ว TikTok จะส่งฟรีให้คุณค่ะ กรณีค่าส่งมันจะบริหารจัดการโดย AI TikTok นะคะทุกคน นะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดซื้อจากบ้านเขียวแอดมหาสุขช็อปส่งฟรีทุกกรณีค่ะ พรุ่งนี้วันเสาร์ ก็มีนัดประชุมทีมงานบริษัท แล้วก็มีนัด กับเด็กๆที่เป็นแอดมิน แล้วก็ วันอาทิตย์เนี่ย มีนัดที่จะไปไลฟ์สด รู้สึกจะเป็น TikTok กับ แท็กพลันยู ไปไลฟ์กับพี่แท็ก ไปไลฟ์กับพี่แท็กเนาะ สวัสดีทุกคน ครม.ที่ประกาศชื่อออกมาทุกคนคงทราบเห็นครม.หน้าตาครม.กันหมดแล้วแต่ดร.มัลลิกาจะโฟกัสไปที่ท่อนฮุกเลยนะครม.ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ4คนถึง5คนที่จะต้องโดนร้องเกี่ยวกับคุณสมบัติและจะต้องถูกศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องร้องเกี่ยวกับจริยธรรมซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าภาคประชาชนใครจะเป็นคนร้องแต่ภาคประชาชนเวลาร้องอ่ะ นะคะมันจะใช้เวลานานหน่อยนะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นสสหรือว่าสวหรือว่าสสในสภานำเรื่องไปร้องอ่ะมันจะใช้เวลากระชับแล้วก็สั้น ดิฉันไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยจะมีใครไปร้องหรือไม่ทำไมล่ะเพราะว่าคนที่เหลืออยู่ในพรรคเพื่อไทยดิฉันไม่รู้จะกล้าหาญหรือเปล่า ไอ้พวกที่กล้าที่จะร้องเนี่ยก็ปรากฏเตรียมที่จะ move มาอยู่กับพรรคภูมิใจไทยกันเสียส่วนใหญ่แล้วถึงแม้คุณหญิงพจม้อยกำลังเข้าพรรคไปแล้วก็บอกว่าสู้ๆนะคะแล้วก็มากกว่านั้นนะคะในการที่จะให้สภากำลังและก็ดูดบรรดาพวกสสที่จะกระเด็นกระดอนกระด้อนกระเด้นนะคะเป็นแบบงูเห่าออกไปเนี่ยแต่ปรากฏว่าอุ้ยนะคะถึงแม้คุณหญิงแม่เนี่ยจะไปดูดไว้แต่ปรากฏว่าไอ้พวกที่จะพยายามออกไปเนี่ยเขาก็มีเวลา นะระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่า มีคนบอกว่าเคมีเข้ากันมากแท็กกับด็อกเตอร์มีความรู้แล้วก็สนุกเดี๋ยวจะไปอีกแล้วเดี๋ยวจะไปแท็กกับแท็กพลันยู นี่เธอรู้ไหมแท็กเนี่ย นางก็เป็นคนที่มีความคิดคนหนึ่ง พี่พวกแท็กพวกพี่เกลืออะไรเงี้ยนางเคยไปตอนสมัยม็อบกปสนางก็ไปเตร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 นางก็เป็นคนที่คิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองคนหนึ่งนะ นางเป็นหนุ่มเชียงใหม่ที่คิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองพอสมควรนะแท็กพลันยูเนี่ย แล้วเมียนางก็สวยแล้วก็รวยมากเมียนางอ่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ เจ๊แม่ผมใช้ได้ไหม70 ขวบเอ้ย70 บวก แม่ฉัน75แม่ฉันยังใช้สกินแคร์ฉันทุกตัวอยู่เลย แม่ฉันน่ะอายุ75แม่ฉันเนี่ยล้างหน้าใสด้วยสบู่แดงดร.มัลลิกาแล้วแม่ฉันเนี่ยมาร์กหน้าด้วยตัว sleeping mask กระปุกเขียวของดร.มัลลิกาจากนั้นแม่ฉันเนี่ยนะคะตื่นมาล้างหน้าเสร็จตอนเช้าแม่ฉัน skin ผิวด้วยครีมพรีเมียมคอลลาเจนแก้ฝ้าของดร.มัลลิกาซึ่งเป็น moisturizing ใช้ได้ทั้งกลางคืนกลางวันจากนั้นแม่ฉันเนี่ยก็ใช้นะคะตัวกันแดดของดร.มัลลิกาโบ๊ะโบ๊ะไป2รอบปืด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 เกลี่ยเนียนกริบจากนั้นแม่ฉันเนี่ยก็ใช้นะคะไอตัวลิปสติกแม่ฉันชอบใช้ lip tint สีแดงของดร.มัลลิกาปาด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 จากนั้นปุ๊บถ้าสมมติแม่ฉันไปงานบวชงานแต่งงานอะไรเดี๋ยวนี้แม่ฉันก็ใช้ลิปสติกไอตัวของนะคะลิป matte เนี่ยค่ะสีนี้ของดร.มัลลิกาเติมไปอีกนิดหนึ่ง เลิศแม่ฉันเนี่ย one stop service ด้วยสกินแคร์ดร.มัลลิกาอายุ75จ้า แม่ฉันอายุ75จ้ะแม่ใครก็ไม่มีใครอยากจะหยุดสวยค่ะทุกคนบ้าเหรอผู้หญิงเนี่ยผ่านวัย15ผ่านวัย20ผ่านวัย35ผ่านวัย30ผ่านวัย45ผ่านวัย50ใครเขาอยากจะหยุดสวยกันวัยที่เคยสวยๆเนี่ยพวกฉันผ่านกันมาหมดแล้วใครเขาจะหยุดสวยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่ควรจะหยุดสวยอย่างน้อยที่สุดเขาควรจะต้องสวยสมวัยอย่างน้อยที่สุดเขาควรจะได้เห็นสีสันบนใบหน้าของเขาและอย่างน้อยที่สุดเขาควรจะได้ทาลิปทาแป้งทำให้หน้าดูดีดูนวลดูผ่องเป็นยองใหญ่อย่างน้อยที่สุดเพื่อนที่กินน้ำชากับเขาในยามกลางวันจะได้ไปบูลลี่เขา เรื่องอะไรที่จะต้องดูแลโคตรพ่อโคตรแม่ดูแลพ่อแม่พี่น้องเราต้องดูแลนะจ๊ะฉันจะบอกพวกเธอให้ไม่ใช่ว่าแหมทิ้งให้เขาแห่แล้วก็เหี่ยไปตามวัยไม่ใช่ ไม่มีใครที่จะไม่สวยหรอกค่ะมันต้องสวยทุกคนทุกวัย สวัสดีทุกคน